สวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชม โอ้ยมันก็สมชื่อว่ายามหนาวก็โคตรครับ มื้อนี้หนาวเบิดมื้อหนาวบ่มีแดดจักเม็ดเลย ฟ้ามืดขัวนัว ตั้งแต่เช้าเท่าเดี๋ยวนี้ครับ ใกล้สิห้าโมงแลงแล้ว บ่พ้อแดดเลยบ่มีแดดเลย มีหนำซ้ำก็ยัง ลมพัดวีวีพร้อมครับ ปกติถ้า ลมบ่พัด ตั้งแต่หมอกลง แต่เช้าเท่าค่ำก็ถือว่า หนาวพอแรงแล้ว อันนี้หมอก บ่หลายปานใดแต่ว่าก็ บ่มีแดดเนี่ยครับ บ่มีแดดฟ้ามัวไปเบิด แล้วก็ลมวีวีวีบัดนี้ นี่ล่ะหม้องมันคัก มันคักบังลมบังลมวีวีนี่ล่ะ ครับย่างไปไสมาไสก็โอ้ยเป็น ก็เรียกว่าเป็น หนาวหนาว คือจั่งสิเป็นหวัดเป็นไอนี่แต่ว่าก็ ย่างพอได้ออกกำลังกาย ย่างพอว่าออกกำลังกาย อ่าพอได้เคลื่อนไหวให้ไขมันได้ใช้ประโยชน์ ให้ไขมันได้ใช้ประโยชน์ มื้อนี้ก็อยู่กุสินาราคือเก่าครับ อยู่กุสินาราคือเก่า อยู่วัดกุสาวดีพุทธวิหารเมืองกุสินารา